ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 30 กันยายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน 7 คู่ครับวันเสาร์สุดสัปดาห์แบบนี้มีกันเพียบครับสิ้นเดือนด้วยครับเติมกระสุนกันให้เต็มๆแล้วกันนะครับวันนี้มาจังหนับรับตังกันครับหาเงินใช้ในเดือนถัดไปกันนะครับคู่แรกครับเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับทางด้านของแมนซิตี้เตะกัน3ทุ่มตรงครับคู่2ก็3ทุ่มเช่นกันนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับคริสตัล พาเลซนะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของบอร์นมัธครับเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็อีกหนึ่งคู่3ทุ่มตรงนะครับนิวคาสเซิ่ลเจอกับทางด้านของเบิร์นลีย์คู่ดึกครับมันแน่นอนครับ5ทุ่มครึ่งสเปอร์เจอกับลิเวอร์พูลนะครับข้ามกันไปที่บุนเดสลีกาของเยอรมันรอบ5ทุ่มครึ่งนะครับอาร์บีไลป์ซิกเจอกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทางด้านของกันโชซีอาอิตาลีครับน่าสนใจ1คู่นะครับ5ทุ่มเนี่ยเป็นทางด้านของเอซีมิลานเจอกับทางด้านของลาซิโอนะครับวันนี้ก็7คู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนท่านนักลงทุนท่านไหนครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเหลาร้อยหลาของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์กันได้นะครับที่ Line แอดนะครับ @100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลาให้เหลาร้อยหลาดูแลพี่ๆท่านๆทุกท่านนะครับเพื่อที่จะจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันนะครับบวกกันมาแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเข้ากันเกือบทุกวันเลยครับทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับวันนี้มาตามกันต่อนะครับไปดูคู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดในบ้านของซิตี้ซิตี้ชนะไปถึง 3-0 ก่อนหน้านั้นแมนซิตี้มาเยือนก็ชนะได้ถึง 3-0 นะครับที่เหลือก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ทั้งนั้นนะครับเจอมา 10 นัดวูฟชนะได้แค่ 2 นัดนะครับก็ย้อนไปนู่นครับปี 2019 ที่วูฟชนะได้นะครับหลังจากนั้นก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับ one way เข้าใส่อย่างเดียวนะครับชนะถึง 7 ครั้งใน 10 ครั้งที่เจอกันเสมอกันไป 1 ครั้งนะครับยิงไม่ต่ำกว่า 3 ลูกครับเจอกับแมนซิตี้ไป 3 นัดล่าสุดนะครับเกมเยือนเนี่ยแมนซิตี้ถลุงไป 3-0 แล้วก็ 5-1 ด้วยนะครับสกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 3 นะครับทางด้านของผลงานบ้างครับวูล์ฟแฮมป์ตันนัดล่าสุดเล่นลีกครับก็แพ้ให้กับอิปสวิชไป 3-2 ตกรอบไปนะครับก่อนหน้านั้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยไปยันเสมอลูตันมาได้ 1-1 แพ้ลิเวอร์พูลในบ้านครับ 3-1 แพ้คริสตัล พาเลซครับ 3-2 ที่ชนะเนี่ยชนะแบล็กพูลนะครับในลีกเนี่ยชนะเอเวอร์ตันเท่านั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยก็ยังทำคะแนนไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันสถิติ 20 นัดชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 9 เปิดแฮนดิแคปมา 19 นัดทำเงินไป 9 ครับแพ้ไป 10 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับทางด้านของแมนซิตี้บ้างนะครับนัดล่าสุดเนี่ยตกรอบลีกคัพไปนะครับเป๊ปก็ยังว่าสบายครับไม่ถึงกับจะลุ้นอะไรมากมายสำหรับบอลถ้วยคาราบาวครับนะครับยังลุ้นแชมป์ถึง 3 แชมป์อยู่ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ FA คัพนะครับยังหมายมั่นปั้นมือไว้อยู่สำหรับแมนซิตี้ที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันได้หรือไม่นะครับก่อนหน้านั้นฟอร์มดีครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เก็บ 3 คะแนนมาได้เรื่อยนะครับแล้วก็ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าจะ เอาชนะทางด้านของซูนาสเวสดาไม่ขาดมากเท่าไหร่นะครับสถิติ 20 นัดของแมนซิตี้ครับชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 3 เปิดตลาดมา 19 นัดทำเงินไป 9 เจ๊าไป 3 แพ้ไป 7 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับทางด้านของแมนซิตี้นัดหน้าเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือนทางด้านของ RB Leipzig นะครับผู้เล่นวันนี้เจ้าบ้านเนี่ยยัง ต้องเช็คอาการบาดเจ็บของเบกาดรวมถึงทางด้านของทางด้านวางฮิชานด้วยนะครับทางด้านของแมนซิตี้ครับยังไม่ได้ใช้บริการของเบอร์นาร์โดซินวานะครับโรดิโก้โดนแบนอาจจะโดนแบนถึง 3 นัดนะครับกรณีที่ไปท้าตีท้าต่อยเขาแหละครับแล้วก็เควินเดอบรอยที่ผ่าตัดนะครับรวมถึงทางด้านของจอห์นสโตนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับทางด้านของแมนซิตี้ที่จะลงสนามกันในวันนี้ก็ขนผู้เล่นเนี่ยอยู่กันครบครันครับฮาแลนด์ก็ยังลงได้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่เปิดราคามาเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเปิดโหดมาเลยนะครับอยู่ที่ลูกครึ่งน้ำขาวสกอร์สูงอยู่ที่ 3 ลูกเต็มน้ำลบ10 คู่นี้ยังมองว่าทางด้านของแมนซิตี้ครับน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากลุ้นกันที่เม็ดที่ 2 เท่านั้นเองนะครับทางด้านของวูฟแฮมป์ตันก็เล่นในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดุดันนะครับเอาใจแฟนบอลพอสมควรถึงแม้ว่าจะถอยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับรับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่มีโต้มีรับมีเถียงกันบ้างนะครับสำหรับทางด้านของวูฟอยู่ที่แมนซิตี้เท่านั้นนะครับลูกที่ 2 จะมาเมื่อไหร่นะครับก็ยังเชื่อว่าครับนัดนี้แมนซิตี้น่าจะเก็บ 3 คะแนนได้ลุ้นกันที่เม็ดที่ 2 ไม่น่าจะยากครับให้ต่อไปที่เรือใบสีฟ้าครับแมนซิตี้ราคาลูกครึ่งครับจังนับรับตังกันไปในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับทีมร่วมเมืองแมนซิตี้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของคริสตัล พาเลซนะครับนัดล่าสุดเจอกันมาครับนัดนี้ rematch นะครับเล่นสนามเดิมทีมเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะจัดทีมชุดเดิมลงสนามหรือไม่นะครับสำหรับทางด้านของลูกทีมของอีริกเทนฮากอย่างแมนยูนะครับเล่นลีกคัพกันมาครับในบ้านของแมนยูชนะไปถึง 3-0 นะครับก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกแมนยูก็ชนะได้ครับ2-1นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอมา 10 นัดแมนยูชนะไป 5 เสมอ 2 ครับคริสตัล พาเลซชนะไป 3 นัดเปิดแฮนดิแคปไป 10 นัดแมนยูทำเงินได้แค่ 3 นัดเท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุดทำเงินได้ที่เหลือเนี่ยก็เป็นทางด้านของคริสตัล พาเลซครับทำเงินไปถึง 7 นัดที่เจอกันนะครับ10 นัดเจอกันคริสตัล พาเลซสอยไป 7 นัดในการกินแฮนดิแคปครับสกอร์สูง 5 สกอร์ต่ำ 5 ทางด้านของผลงานบ้างครับแมนยูชนะมา 2 นัดติดนะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อแหละครับว่านัดนี้เนี่ยจะดีขึ้นอีกหรือไม่หรือจะเท่าเดิมหรือจะแย่ลงนะครับก็ต้องมาวัดใจว่าผู้จัดการทีมอย่างอีริกเทนฮากวันนี้จะใช้ผู้เล่นส่วนไหนนะครับที่จะลงสนามหลังจากที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจอร์แดนซานโชนะครับทางด้านของแอนโทนีนี่ก็คลี่คลายมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับก็อาจจะกลับมาซ้อมได้แต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามทางด้านของคริสตัล พาเลซไม่มีอะไรจะเสียนะครับวันนี้มาเล่นเพื่อศักดิ์ศรีแล้วก็มาเล่นเพื่อ1คะแนนแต้มใหญ่หรือ3คะแนนอาจจะเซอร์ไพรส์กลับไปได้นะครับสำหรับราคานะครับคู่นี้ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับสถิติแมนยูเนี่ยดูแมนยูก่อนนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 8 นะครับเปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 7 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับทางด้านของแมนยูนัดหน้าเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจองานหนักครับเจอกาลาตาซารายนะครับทางด้านของ คริสตัลพาเลซบ้างนะครับนัดล่าสุดก็แพ้แมนยูเนี่ยนะครับ 3-0 เกมเยือนนะครับนัดนี้ก็มาเยือนอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเสมอฟูลแลมครับแพ้แอสตันวิลล่าฟอร์มยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับทางด้านของคริสตัลพาเลซหลังจากที่เอาชนะไม่ว่าจะเป็นชนะวูฟชนะพลีมัตมานะครับก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะเปิดฤดูกาลก็ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้นัดฤดูกาลนี้ก็อาจจะอยู่รอดนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 6 เปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 2 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซนัดหน้าไม่มีนัดกลางสัปดาห์นะครับรอเจอทางด้านของ Nottingham Forest เลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ก็อาจจะได้ใช้หน้าคู่ครับมาในรูปแบบ 4-4-2 ครับน่ารักน่าลุ้นทีเดียวครับใช้ฮอยลุนยืนคู่กับแรดฟอร์ดครับเกมแดนกลางเนี่ยบูโน่เฟอร์นันด์นะครับฮานิบาลยังได้รับเลือกอยู่นะครับวันนี้ก็อาจจะได้ทางด้านของอัมราบัตครับมายืนคู่กับคาซิมิโร่นะครับทางด้านกองหลังเนี่ยใช้ดาโลยืนแบ็คขวานะครับอีแวนยืนคู่กับลินเดเลฟนะครับหรืออาจจะใช้ทางด้านของแม็กควายครับมายืนแทนนะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซวันนี้ได้รับข่าวร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเอซี่นะครับยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับที่เหลือเนี่ยเจ็บกันเพียบเลยครับรวมถึงทางด้านของเจมส์ทอมสกินด้วยนะครับกองหลังตัวหลักที่อาจจะไม่ได้ลงสนามในนัดนี้ครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของแมนยูครับเปิดมาที่1ลูกเต็มถ้วนๆน้ำสวยทีเดียวครับน้ำเต็มครับเกือบล้นเลยนะครับทางด้านของราคาสูงเนี่ยอยู่ที่2ลูกครึ่งครับน้ำขาวคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของแมนยูครับหลังจากที่ดีอกดีใจแล้วครับชนะมา2นัดติดนัดนี้ก็เจอคริสตัลพาเลซอาจจะย้ำแผลเดิมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้1ลูกเต็มแมนยูไม่น่ายากครับครึ่งควบลูกก็ยังสวยอยู่ที่น้ำบวก10เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับราคา1ลูกเต็มน้ำล้นๆสวยๆครับไปต่อกันที่คู่3ครับเป็นทางด้านของทีมหัวตารางอีก1ทีมครับอย่างทางด้านของอาร์เซนอลครับวันนี้ไปเยือนทางด้านของบอร์นมัธนะครับทีมท้ายตารางคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับชนะไป3-2ก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลมาเยือนเนี่ยชนะได้ถึง 3-0 นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเจอกันมา10นัดบอร์นมัธชนะไปแค่1นัดเท่านั้นเองนะครับเสมอกัน2นัดอาร์เซนอลชนะไป7นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดไป10นัดบอร์นมัธทำเงินไป5ครับอาร์เซนอลทำเงินไป5สกอร์สูง8สกอร์ต่ำ3สกอร์ต่ำ3สกอร์ต่ำ2นะครับขอโทษที10นัดสกอร์สูง8สกอร์ต่ำ2นะครับนัดล่าสุดสกอร์สูงมีถึง5เม็ดนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นสกอร์สูงครับมี3เม็ดนะครับสถิติของบอร์นมัธนัดล่าสุดครับฟอร์มดีครับเอาชนะสโต๊กซิตี้มาได้ในลีกคัพนะครับคาราบาวคัพชนะมาได้2-0ก่อนหน้านั้นไปเยือนไบรตันแพ้ไป 3-1 นะครับออกนำก่อนด้วยครับแต่มาโดนไบรตันรัวถึง3เม็ดเลยครับที่เหลือก็เสมอเชลซีครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะสวอนซีแพ้สเปอร์แพ้ลิเวอร์พูลครับเสมอเวสต์แฮมยัง ไม่ชนะใครนะครับในพรีเมียร์ลีกสำหรับบอร์นมัธก็น่าห่วงอยู่นะครับในฤดูกาลนี้ยังเก็บชัยชนะไม่ได้สถิติ 20 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 10 เปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 10 เจ๊าไป 3 แพ้ไป 7 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับนัดหน้าบอร์นมัธไปเยือนทางด้านของเอเวอร์ตันต่อนะครับหลังจากที่เอเวอร์ตันฟื้นคืนชีพนะครับบอร์นมัธก็ต้องบ่นหน่อยแล้วครับว่ามาฟื้นอะไรตอนนี้นะครับเอเวอร์ตันฟอร์มดีมานะครับทางด้านของอาร์เซนอลบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดเล่นลีกครับก็เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะมาได้ 1-0 ก่อนนั้นเสมอกับสเปอร์ครับในบ้านเกมเหนือกว่านะครับแต่จบไม่ลงเองนะครับเจอสเปอร์สวนก็โดนทุกทีเลยครับเสมอกันไป2-2 ในแชมเปี้ยนส์ลีกครับเอาชนะ PSV ไปได้ถึง4-0นะครับเกมรุกดุดันเหลือเกินครับนัดนั้นชนะเอเวอร์ตันนะครับชนะแมนยูเสมอฟูลแลมนะครับชนะคริสตัล พาเลซแล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สถิติ 20 นัดชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 4 ครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 10 เจ๊าไป 1 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับทางด้านของอาร์เซนอลนัดหน้าเจอลองส์นะครับเจอในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือนนะครับก็ถือว่าไม่เป็นงานยากอะไรมากมายนะครับทางด้านของผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่กันครบนะครับทางด้านของทีมเยือนวันนี้เนี่ยไม่มีบุคโยซาก้าครับทอสซามาติเนลลี่นะครับ3ตัวแดวรุกเจ็บนะครับโทมัสปาเตดีแคนไลท์เจ็บอีกนะครับทิมเบอร์ก็เจ็บอีกนะครับโอ้โหเรียกกันว่าวันนี้ตัวหลักของอาร์เซนอลครับอาจจะหายเจ็บไม่ทันมาช่วยทีมนะครับต้องพักหรือดองไว้เพื่อที่จะเล่นทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในกลางสัปดาห์แหละครับราคาคู่นี้ครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับเปิดราคามาที่ราคา 1 ลูกเต็มครับน้ำ-10 ราคารองขยับขึ้นนะครับลูกควบลูกครึ่งน้ำล้นสกอร์สูง 3 ลูกเต็มครับน้ำ-10 จะให้รองบอลสมัตก็ยังไงอยู่นะครับทางด้านของผู้เล่นอาร์เซนอลเจ็บไปเยอะครับสำคัญก็บุคโยซาก้ากับดีแคนไลซ์อะไรแหละครับแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้อาร์เซนอลยังเหนือกว่านะครับเพราะงั้นคู่นี้ลุ้นกับอาร์เซนอลครับเอาหูเข้าแลกสักข้างนึงครับให้ต่อที่อาร์เซนอลครับราคา 1 ลูกเต็มหรือรอราคาขยับที่ครึ่งควบลูกก็ยังสวยอยู่ครับ3แต้มไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับอาร์เซนอลในวันนี้ครับให้ต่อที่อาร์เซนอลครับไปต่อกันที่คู่ที่4ครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบิร์นสลีย์นะครับคู่นี้เจอกันมา2นัดล่าสุดเป็นนิวคาสเซิลครับชนะได้2นัดนะครับทั้งไปและกลับ 2-1 แล้วก็ 1-0 แต่แฮนดิแคปเนี่ยก็ยังขาดอยู่นะครับฤดูกาลนั้นเนี่ยก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับต่อแค่ปปเท่านั้นฤดูกาลนี้ต่อเยอะเลยนะครับสำหรับนิวคาสเซิลเปิดมา10นัดเจอกันนิวคาสเซิลชนะไป6ครับเสมอกันไป3เบิร์นสลีย์ชนะได้แค่1นัดเท่านั้นนะครับแฮนดิแคปเปิดไป10นัดนิวคาสเซิลทำเงินไป6ครับเจ้าไป1แล้วก็ทางด้านของเบิร์นสลีย์ทำเงินไป3นัดครับสกอร์สูง4สกอร์ต่ำ6สถิติของนิวคาสเซิลบ้างครับในลีกครับนัดล่าสุดเอาชนะแมนซิตี้มาได้1-0นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเชฟฟิลด์ถล่มเชฟฟิลด์ไม่เกรงใจเจ้าบ้านเลยนะครับถึง8-0ครับ เรียกได้ว่า 8-0 พูนสวัสดิ์นะครับสำหรับนิวคาสเซิลเยอะมากๆนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกยันเสมอกับ AC มิลานมาได้ครับในนัดแรกนะครับมาดูสถิติกันบ้างครับสถิติ 20 นัดของนิวคาสเซิลครับชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 4 เปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 6 เจ๊าไป 3 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 11 ครับสกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดหน้างานนะครับนิวคาสเซิลเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนัดนี้ก็ต้องเตรียมทีมนะครับนัดหน้างานหนักถึงแม้ว่างานหนักครับแต่ก็เล่นในบ้านนะครับปารีสนี่ก็โอ้โหเรียกกันว่านัดนี้เนี่ยมันแน่นอนครับนิวคาสเซิลไม่รู้ว่าเวทียุโรปฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงนะครับมาดูทางด้านของเบิร์นสลีย์บ้างนะครับนัดล่าสุดยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ลีกคัพอยู่นะครับชนะเซลฟอร์ซิตี้มาได้ 4-0 ก่อนนั้นแพ้ให้กับแมนยูครับ 1-0 ในบ้านนะครับไปเยือนทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอมาได้นะครับสถิติ 20 นัด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 เปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 10 เจ๊าไป แพ้ไป 10 นะครับไม่มีเจ๊าสกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นัดหน้าเบิร์นสลีย์ไปเยือนลูตันทาวน์นะครับเป็นงานไม่ยากเท่าไหร่นะครับทางด้านของเจ้าบ้านครับวันนี้เนี่ยยังต้องรอเช็คอาการของโจวิล็อกนะครับกองหลังอีก 2 คนนะครับทางด้านของทีมเยือนนะครับวันนี้เนี่ยอาจจะได้ตัวผู้เล่นครบเลยนะครับสำหรับทางด้านของเบิร์นสลีย์ที่เหลือเจ็บกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับเปิดราคามาที่ลูกครึ่งเลยนะครับน้ำลบ10สกอร์สูงอยู่ที่3ลูกเต็มน้ำลบ10เช่นกันคู่นี้ยังมองว่านิวคาสเซิลเหนือกว่าครับช่วงนี้กำลังมั่นใจอยู่เลยครับเกมรุกเนี่ยต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เอาชนะทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ถึง 8-0 นัดล่าสุดมาชนะแมนซิตี้ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยนิวคาสเซิลน่าจะเอกฉันท์มากกว่านะครับ3แต้มไม่น่าจะยากครับถึงแม้ว่ากลางสัปดาห์เนี่ยจะเจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงก็ตามครับนัดนี้ซ้อมเกมรุกเลยนะครับให้ต่อที่นิวคาสเซิลครับราคาลูกครึ่งครับน้ำลบ10สวยๆครับไปต่อกันที่คู่ดึกนะครับเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลหัวตารางเจอกันนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเฉือนเอาชนะไปได้นะครับทั้งไปและกลับด้วยกันที่แล้วเนี่ย 4-3 แล้วก็ 2-1 ครับเกมเยือนนัดล่าสุดลิเวอร์พูลชนะได้ 2-1 นะครับเจอกันมา 10 นัดสเปอร์ยังไม่เคยชนะลิเวอร์พูลครับเสมอแค่ 2 นัดนะครับที่เหลือลิเวอร์พูลชนะได้ถึง 8 นัดครับแฮนดิแคปเปิดไป 10 นัดสเปอร์ทำเงินไป 4 เจ๊าไป 1 ครับลิเวอร์พูลทำเงินไป 5 สกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 3 นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์นัดล่าสุดไปเยือนอาร์เซนอลเสมอมาได้ครับ2-2 ก่อนหน้านั้นชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 2-1 ครับไม่ผ่านแฮนดิแคปชนะเบิร์นสลีย์ไปถึง 5-2 นะครับเสมอกับฟูลแลมนะครับในลีกคัพในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะครับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์สถิติ 20 นัดครับชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 7 เปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 8 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 16 สกอร์ต่ำ 4 นะครับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์กลางสัปดาห์ไม่มีเล่นนะครับนัดต่อไปก็ไปเยือนลูตันทาวน์เลยนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลบ้างนะครับผลงานเนี่ยเหมือนเลขล็อกนะครับ4 นัดหลังเนี่ยสกอร์เดียวกันทั้งหมดนะครับมีแค่ นัดก่อนหน้านั้นเท่านั้นครับที่ชนะแอสตันวิลล่า 3-0 ครับหลังจากนั้นครับ4นัดหลังเนี่ยสกอร์เดียวกันครับ3-1ที่ชนะทุกทีมนะครับชนะมา4นัดติดแล้วสำหรับลิเวอร์พูลกินแฮนดิแคปมาต่อเนื่องทั้งแฮนดิแคปสูงทั้งแฮนดิแคปต่อนะครับนัดล่าสุดชนะเลสเตอร์ไปในลีกคัพนะครับ3-1ก่อนหน้านั้นชนะเวสต์แฮม 3-1 เช่นกันนะครับไปเยือน LASK ลินในยูโรป้าก็ชนะได้ 3-1 นะครับชนะวูฟ 3-1 ในเกมเยือนถือว่าเลขล็อกครับช่วงนี้ลิเวอร์พูลสกอร์ 3-1 นี่สุดฮิตครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีชนะทางด้านของบอร์นมัธ 3-1 นะครับชนะดามตัด 3-1 นะครับเรียกได้ว่าสกอร์สุดฮิตนัดนี้ก็อาจจะเป็นอีก1นัดนะครับ 3-1 จะทำงานอีกหรือไม่นะครับสถิติ 20 นัดของลิเวอร์พูลครับชนะ 15 เสมอ 4 แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับที่แพ้เนี่ยแพ้เกมอุ่นเครื่องเกมทางการเนี่ยชนะรวดนะครับดูการนี้ลุ้นถ้วยเต็มตัวเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแฟนหงเนี่ยดีใจกันยกใหญ่นะครับสถิติแฮนดิแคป 18 นัดที่เปิดมาทำเงินไป 8 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 16 สกอร์ต่ำ 4 เท่านั้นเองครับสกอร์สูงนัดนี้ก็น่าทดไว้อีก 1 คู่นะครับทางด้านของผู้เล่นนะครับเจ้าบ้านสเปอร์วันนี้เนี่ยกองกลางเจ็บเพียบครับกองหน้าอย่างไบอันกิลแล้วก็ทางด้านของจอห์นสันนะครับไม่สามารถลงสนามได้ก็ยังมีทางด้านของซอนฮงมินครับน่าจะเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็มีทางด้านของริชาร์ลิสันเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมากองกลางที่เจ็บครับเปเรซิตนะครับเบตันกูนะครับเซชินยองแล้วก็ทางด้านของเจมเมดิสันอาจจะต้องตัวสำคัญเลยนะครับทางด้านของเจมส์เมดิสันวันนี้อาจจะต้องได้พักนะครับเจ็บนะครับด้านของลิเวอร์พูลมาเต็มทีมครับเกมรุกเนี่ยกักโปซาร่าโจต้าเหมือนเดิมนะครับที่เหลือก็รอลงสนามไม่ว่าลูเบนดีอาสนะครับแล้วก็นุนเยสนะครับเรียกว่าเกมรุก5คนเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงสนามแบบเมามันกันเลยทีเดียวครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับกองกลางก็มีอย่างเคอร์ติสโจนโซบอสไลครับแม็กอาลิสเตอร์นะครับแพ็กเกมกันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ตัวผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเนี่ยอย่างเจ้าหนูเอเลียตนะครับแล้วก็เอนโดอีกคนนึงนะครับคาเฟนแบกก็ฟอร์มดีมาครับเรียกกันว่าช่วงนี้ full team ครับลิเวอร์พูลไปดูราคากันต่อเลยครับคู่นี้เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดต่อมาที่ราคาปปนะครับต่อไม่ขาดนะครับถึงแม้ว่าจะเหนือกว่าฟอร์มเหนือกว่าดูดีกว่าแต่ก็น่าจะเกรงใจทางด้านของไก่เดือยทองที่เล่นในบ้านนะครับถึงแม้ว่าตัวเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ฟอร์มรวมถึงทางด้านของผู้จัดการทีมเนี่ยทำเซตทีมรวมถึงแผนการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับอย่างอังเก้คู่นี้ยังมองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าครับอาจจะเฉือนเก็บ3แต้มได้แต่ก็น่าจะลุ้นกับทางด้านของสเปอร์ดีกว่าครับเปิดต่อมาแบบนี้ราคาแบบนี้ไม่ขาดสักเท่าไหร่ก็น่าจะจบที่เสมอกันนะครับเพราะงั้นคู่นี้ให้รองที่สเปอร์ครับราคาปปหรือครึ่งลูกนะครับน้ำบวก10ก็ยังสวยอยู่สกอร์สูงยังไม่แนะนำนะครับหลังจากที่สูงกันมาหลายนัดแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ก็น่าจะจบท้ายด้วยสกอร์แค่ไม่เกิน2ลูกครับให้รองที่สเปอร์นะครับเพราะว่าราคามันยังไม่ขยับถ้าราคาขยับก็อาจจะเผื่อใจไปทางด้านของลิเวอร์พูลแหละครับยังให้รองที่สเปอร์อยู่นะครับคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันอีก1คู่ครับไปต่อกันที่บุนเดสลีกาของเยอรมนีกันบ้างนะครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของอาร์บีไลป์ซิกครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกคู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งคู่นี้เจอกันมา2นัดล่าสุดเป็น RB ไลป์ซิกไปเยือนบาเยิร์นเนี่ยชนะได้2นัดรวดนะครับยิงได้ถึง3ลูกทั้ง2นัดครับก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของ RB ไลป์ซิกครับ1-1นะครับบาเยิร์น ชนะล่าสุดก็ย้อนไปปีที่แล้วนะครับมาเยือนชนะได้ในบอลถ้วยแหละครับ5-3ก่อนหน้านั้นก็ชนะได้ในบ้านครับ3-2แต่ช่วงหลังเนี่ยกินลำบากนะครับกับ RB Leipzig นะครับกับบาเยิร์นนะครับเจอกันมา10นัด RB Leipzig ชนะไป2ครับเสมอกัน4บาเยิร์นชนะไป4นัดแฮนดิแคปเปิดไป10นัด RB Leipzig ทำเงินไปถึง7นัดครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยทำเงินไปได้แค่3นัดเท่านั้นครับสกอร์สูง6สกอร์ต่ำ4ครับสถิติกันบ้างครับ RB Leipzig นะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยแพ้แค่นัดเปิดฤดูกาลเท่านั้นหลังจากนั้นชนะรวดนะครับนัดล่าสุดชนะทางด้านของเวนบาเดนไปได้นะครับในบอลถ้วยในบอลลีกเนี่ยชนะมึนเช่นกันบักเฉือนเอาชนะแบบฉิวเฉียดทีเดียวครับ1-0ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเอาชนะทางด้านของยังบอยมาได้ 3-1 นะครับทางด้านของสถิติกันบ้างครับสถิติ 20 นัดของ RB Leipzig นะครับชนะ 15 เสมอ 1 แพ้ 4 เปิดตลาดไป 18 นัดทำเงินไป 12 ครับแพ้ไป 6 สกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 น่าลงทุนทีเดียวนะครับสำหรับ RB Leipzig ในช่วงนี้นัดหน้า RB Leipzig เจอแมนซิตี้ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับยากเลยครับ2นัดติดทางด้านของ RB Leipzig ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับนัดล่าสุดชนะทางด้านของพูเบนมูนสเตอร์ไปได้นะครับในบอลถ้วยใน 4-0 ก่อนหน้านั้นชนะโบคุม 7-0 ครับ2นัดยิง 11 ประตูชนะทางด้านของแมนยูครับ 4-3 นะครับเรียกกันว่าสุดมันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกสถิติ 20 นัดครับชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 4 ครับเปิดตลาดไป 20 นัดทำเงินไป 5 เจ้าไป 2 แพ้ไป 13 สกอร์สูง 16 สกอร์ต่ำ 4 ช่วงนี้ฟอร์มบอลต่อค่อนข้างที่จะดีครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนัดหน้าไปเยือนโคเปนเฮเกนก็ถือว่าไม่เป็นงานยากอะไรครับผู้เล่นวันนี้ครับอยู่กันครบทั้งคู่ครับแต่กองหลังของบาเยิร์นเนี่ยยังต้องรอเช็คความฟิตของเดลิกและก็คิมมินแจนะครับรวมถึงทางด้านของอุปาเมกาโน่ด้วยนะครับก็น่าจะมีช่องทางสำหรับทางด้านของ RB Leipzig ที่เจาะเข้าทำกันบ้างนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของ Bayern Munich นะครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกครับราคาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวครับครึ่งลูกน้ำเต็มราคารองครึ่งควบลูกน้ำล้นนะครับทางด้านของ RB Leipzig วันนี้เป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหลังจากที่เจอกันมานะครับนัดแรกในบอลการกุศลเนี่ย RB Leipzig ชนะมาได้นะครับก็ไม่ถือกับฟอร์มจะโดดเด่นอะไรมากมายแต่ในเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดุเหลือเกินครับ2นัดยิงถึง11ลูกนัดนี้ก็มาเล่นกับทางด้านของ RB Leipzig เกมรุกก็น่าจะดุดันเหมือนเดิมครับก็อยู่ที่ RB Leipzig แหละครับว่าจะวิ่งทันลูกของบาเยิร์นหรือไม่คู่นี้ยังเชื่อว่าครับมันค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันพอสมควรเลยครับ RB Leipzig เจอบาเยิร์นมิวนิกเกมตัดเกมบอลทะลุช่องที่บาเยิร์นมิวนิกที่ทำได้ครับก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปนะครับการที่จะมีมุมเสมอก็ดูว่าน่าจะมีเยอะพอสมควรสำหรับ RB Leipzig เล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่า RB Leipzig ครับ น่าจะไม่แพ้ในนัดนี้ครับให้รองที่ RB ไลป์ซิกราคาครึ่งลูกน้ำเต็มๆสวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของ AC มิลานครับเปิดบ้านรับการเยือนของลาซิโอนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของ AC มิลาน AC มิลานชนะไป 2-0 ก่อนหน้านั้นลาซิโอชนะไป 4-0 นะครับในบ้านที่เหลือก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเรื่อยเลยครับ10 นัดเจอกัน AC มิลานชนะไป 6 ครับลาซิโอชนะไป 4 นะครับเจอกันมา 10 นัดเปิดแฮนดิแคปมาก็ตามได้ตามสถิติเลยนะครับคู่นี้ต่อกันไม่เยอะมากเท่าไหร่ AC มิลานชนะกินแฮนดิแคปไป 6 นัดลาซิโอกินแฮนดิแคปไป 4 นัดนะครับสกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ3ครับมีประตูทุกนัดครับสำหรับคู่นี้นัดล่าสุดครับสถิติของ AC มิลานก่อนนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะกายารีไป3-1 เกมเยือนนะครับก่อนหน้านั้นชนะเวโรนาไป 1-0 ก็แพ้แฮนดิแคปหูไปข้างหนึ่งช่วงหลังนี่ก็ทำเงินได้พอสมควรนะครับ AC มิลานกินแฮนดิแคปได้มาเรื่อยเลยครับสถิติ 20 นัดชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 6 นะครับแฮนดิแคปเปิดไป 18 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 1 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 ครับนัดหน้า AC มิลานเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือนทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับงานยากต่อเนื่องนะครับทางด้านของลาซิโอบ้างครับนัดล่าสุดชนะโตริโนมาแบบสุดสวยครับ 2-0 ก่อนหน้านั้นเสมอมอนซ่าครับเสมอแอตเลติโกมาดริดครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแพ้ยูเว่ชนะนาโปลีครับแพ้เจนัวครับแล้วก็แพ้ให้กับเลเช่นะครับฟอร์มเนี่ยยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับสำหรับลาซิโอยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่สถิติ 20 นัดครับชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 7 แฮนดิแคปเปิดมา 17 นัดทำเงินไป 6 เจ้าไป 1 แพ้ถึง 10 นัดครับสกอร์ 10 สกอร์สูง 11 นะครับสกอร์ต่ำ 9 นัดหน้าลาซิโอไปเยือนเซลติกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผู้เล่นนะครับวันนี้เนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านยังต้องรอเช็คความฟิตของเบนนาเซอร์ครับครูนิชนะครับกองหลังอย่างทางด้านของคาราเบรียนะครับรวมถึงทางด้านของกันดาร่าด้วยนะครับที่เหลือเนี่ยอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะกองหน้าอย่างชิรูนะครับเลอาพูลิสิตนะครับทางด้านของลาซิโอวันนี้มาเต็มทีมครับค่อนข้างที่จะอัดแน่นกันมาทีเดียวนะครับลาซิโอวันนี้เซตทีมเพื่อเล่นกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของเอซีมิลานครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับน้ำเต็มลาซิโอเป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะครับเกือบช่วงตัวทีเดียวทางด้านของเอซีมิลานปีศาจแดงดำช่วงหลังฟอร์มดีครับเล่นในทางด้านของบอลลีกเนี่ยอยู่ที่ความคมเท่านั้นครับว่าจะจบลงหรือไม่ครับช่วงหลังก็ยิงนกตกปลาไปซะเยอะครับไม่ว่าจะเป็นชิโร่เลยก็เลอานะครับถ้าจับพลัดจับผลูคมๆเนี่ยใครก็จะวิ่งตามเขาไม่ทันสักเท่าไหร่ครับสำหรับเลอานัดนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอย่าเปิดพื้นที่ครับสำหรับลาซิโอแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของเอซีมิลานครับน่าจะคมกว่าในนัดนี้ 3 แต้มน่าจะทำได้ครับเปิดแฮนดิแคปมาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เอซีมิลานครับราคาครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังกันครบ 7 คู่ครับค่ำคืนนี้ไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันกับแมนซิตี้แมนซิตี้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับคู่นี้ก็ต้องต่อไปกับแมนซิตี้ถึงแม้ว่า ตัวสำรองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ยังเชื่อว่าแมนซิตี้3แต้มลุ้นกันที่เม็ด2ครับให้ต่อที่แมนซิตี้เต็มคำพอดีครับคู่ต่อไปแมนยูกับคริสตัล พาเลซนะครับ rematch กันมาจากคาราบาวคัพนะครับที่เดิมเวลาเดิมทีมเดิมนะครับก็อยู่ที่แมนยูแหละครับว่าจะจบสกอร์เดิมหรือไม่ต่อ1ลูกให้ต่อที่เจ้าบ้านแมนยูครับน่าจะชนะได้นะครับกินแฮนดิแคปได้อย่างสบายคู่ต่อไปครับบอร์นมัธกับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลยังลุ้นแชมป์อยู่ครับถึงแม้ว่าวันนี้ไม่มีบุคโยซาก้ากับดีแคนไลส์นะครับต่อมา1ลูกเต็มครับถือว่าแพงนะครับไม่มี2คนนี้เกมรุกเนี่ยความลื่นไหลก็ขาดหายไปครับแต่น่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากครับสำหรับอาร์เซนอลในนัดนี้ลุ้นกันที่เม็ด2เช่นกันให้ต่อที่อาร์เซนอลครับคู่ต่อไปครับนิวคาสเซิลกับเบิร์นสลีย์นะครับนิวคาสเซิลเปิดมาแพงเลยครับอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับช่วงหลังเนี่ยฟอร์มกลับมาค่อนข้างที่จะเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นนะครับสำหรับนิวคาสเซิลลูกครึ่งไม่น่าจะยากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่านิวคาสเซิลครับน่าจะชนะขาดได้ให้ต่อที่นิวคาสเซิลครับราคาลูกครึ่งครับคู่ต่อไปครับสเปอร์กับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลมาเต็มทีมสเปอร์เจ็บไปครึ่งทีมแหละครับแต่เปิดราคามาลิเวอร์พูลต่อไม่ขาดครับนัดนี้แปลกนะครับถ้าต่อขาดเนี่ยก็ยังจะให้ลิเวอร์พูลอยู่ครับแต่นัดนี้ลุ้นไปกับสเปอร์ในบ้านนะครับแพ้ยากดีกว่านะครับให้รองที่สเปอร์ครับราคาปปครับคู่ต่อไปครับ RB ไลป์ซิกกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ RB ไลป์ซิกเล่นในบ้านครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกช่วงหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านของ RB ไลป์ซิกทั้งนั้นที่ทำเงินได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่า RB ไลป์ซิกครับน่าจะยันเสมอได้ไม่แพ้ในนัดนี้ให้รองที่ RB ไลป์ซิกครับราคาครึ่งลูกคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของ AC มิลานกับลาซิโอนะครับราคาไหลค่อนข้างที่จะแรงครับสำหรับ AC มิลานหลังจากที่เปิดมาต่อที่ราคาปปไหลไปที่ครึ่งลูกราคาล่าสุดอยู่ที่ครึ่งควบลูกเลยนะครับต่อขาดแบบนี้ครับอย่างเลอากับชิรูก็น่าจะคนละเม็ด2เม็ดนะครับรวมกันก็น่าจะกินแฮนดิแคปได้อยู่เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ AC มิลานนะครับราคาครึ่งควบลูกครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้7คู่นะครับวันเสาร์แบบนี้สิ้นเดือนแบบนี้เติมกระสุนกันให้เต็มมากับทางด้านของเหล่าร้อยหลาแบบนี้ครับพรุ่งนี้รับตังกันแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกลุกนั่งกันให้สบายนะครับยกกันให้มันๆด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้ได้เงินกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้กับทางด้านของ LINE แอดของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถแอดสอบถามกันมาถามทีเด็ดถาม VIP หรือจะถามทรรศนะเพิ่มเติมกันได้นะครับที่@100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ